บรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้คือสวนยางพาราที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังกระเตื้องยางพาราราคากำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ
ชาวเกษตรกรสวนยางพารา อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ มีรอยยิ้มกับราคาของผลผลิตที่มีราคาดีดสูงขึ้น ทำให้พวกเขามีรอยยิ้มที่เปี่ยมล้นด้วยความสุข ชาวเกษตรกรสวนยางพารา อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ แถวเมืองแพน อดีตพนักงานไอทีวีผู้ผันตัวเองมาเป็นชาวสวนยางพารา ตอนนี้ราคายางพารามีราคาดีดตัวขึ้นสูง ทำให้เกษตรกรอย่างแถวเมืองแพน ที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรสวนยางพารา เขายิ้มรับอย่างมีความสุข กับผลผลิตที่เขาได้มาในช่วงฤดูการผลิตนี้ มีสวนยางพาราจำนวนกว่า 30 ไร่ ที่ทำให้มีรายได้ต่อเดือนไม่น้อยกว่า 50,000 บาท เนื่องจากราคายางพาราที่มีราคาปรับตัวขึ้น ถ้าเทียบเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้ราคายางตกต่ำ จนชาวสวนยางพาราต้องแบกรับภาระหนี้สิน เป็นจำนวนมาก แทบไม่มีจะกินจะใช้ในเวลานั้น ผนวกกับราคาปุ๋ยที่มีราคาสูง จนต้องไปจับยืมเงินทอง จนเป็นหนี้สินเป็นจำนวนมาก แทบจะแบกรับภาระไม่ไหว แต่มาปีนี้ราคายางพาราในพื้นที่ของอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ขณะนี้เวลานี้ราคาดีขึ้นมาก ทำให้แถวเมืองแพน อดีตพนักงานไอทีวี ที่ยอมหันหลังให้กับวงการสื่อสารมวลชน มาทำการเกษตรเป็นชาวสวนยางพารามาตั้งแต่ปี 2551 และเขากำลังประสบความสำเร็จกับอาชีพเกษตรกรอย่างแท้จริง
ป๋าก็อยากจะให้ป๋าเล่าหลังจากที่ไอทีวีปิดตัวลงเนี่ยป๋าไปทำอะไรยังไงแบบไหน
อ๋อหลังจากไอทีวีปิดตัวลงเนาะ <coughs> ประมาณปี5 <coughs> ที่มาอยู่ที่นี่
ครับ
<coughs> ปี51 ปี51ก็มาเลย
51
ก็มาทำไร่โดยทำสวนยางประมาณ18 ไร่18 ไร่ แล้วก็ ทุเรียนนี้ประมาณสัก5 6 4 ไร่4 ไร่4 ไร่5 ไร่
ครับ
แล้วก็ยางนี่ก็เป็นผลแล้ว
ครับ
แล้วทุเรียนก็เริ่มเป็นผลปีนี้
อ่า
แล้วก็อินทผลัมก็ประมาณสัก4 ไร่3-4 ไร่ ทุกอย่างเป็นผลหมดแล้วช่วงระยะนี้
ครับ อ่า
ยางก็ค่อนข้างจะราคาดีหน่อย ประมาณสักเดี๋ยวนี้มัน 36 37แล้ว ก็ถือว่าโอเคพออยู่ได้เนี่ยแหละกับผันจากกันเราจากไอทีวีมาหลังปิดตัวเราก็มาทำลักษณะนี้เป็นอิสระแก่เรา
โอ้
แล้วก็ได้สบายลักษณะว่าอยู่กับครอบครัว ไม่ได้ไปไหนมาไหนกัน ก็พอสมควร
พอสมควรใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ผมมาดูแล้วผลผลิตน่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะตอนเนี้ยครับ
ใช่ใช่เกิดขึ้นแล้วครับ
ครับยางพาราผมเห็นเมื่อวานเนี่ยที่ไปดูน่ะโอ้ราคาดีมาก
ก็ดีขึ้น
ยิ้มได้เลย
ก็พออยู่ได้ <laughs> พออยู่ได้
ครับ พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้พออยู่ได้
ตรงนี้เองอ่ะ รายได้เนี่ยที่ป๋าทำอยู่เนี่ยเห็นว่าอาทิตย์หนึ่งเป็นหมื่นเลยอ่ะ
โอ้อาทิตย์หนึ่งเกือบ20,000
โอ้
เฉพาะยางนะถ้าราคานี้
ครับ ครับ
มีปีนี้ราคาดีที่สุด ปีนี้ราคาดีแต่ว่าโอ้เกษตรกรยิ้มได้พอก็อยู่ได้พอไปได้แหละ
เกษตรกรยิ้มได้เลย
แต่คิดว่ามีความมั่นใจว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ทุกอย่าง จะดีขึ้น คิดว่านะคิดว่ายางจะดีขึ้น
อ่ะ ในเมื่อยางพาราดีขึ้น สินค้าเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้น ป๋าอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลให้รัฐบาลช่วยอะไรแบบไหนยังไงในเมื่อทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ๋อช่วงระยะนี้คือเป็นรูปแบบว่าอยากให้รัฐบาลช่วยพยุงราคา ยางก็ดีอยู่แต่ว่าก็อยากให้มันดีมากกว่านี้ก็หน่อยหรือว่ายังไงก็ได้แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ การที่เราจะกู้ธกส.หรือว่ามาเสริมมาช่วยหรือว่าสินค้าอินทผลัมหรือทุเรียนนี่ เกี่ยวกับการเกษตรนี่ให้รัฐบาลเนี่ย เป็นรูปแบบว่าพยุงราคาขึ้นมาหน่อย ให้มากกว่านี้แล้วก็ เดี๋ยวนี้อยากได้ไฟฟ้าเข้ามาในบ้านน้ำตามสวนตามนาต่างทุกคนอยากจะได้ไฟฟ้าเพราะว่า จะปลูกต้นพืชยืนต้นเรียกว่าเงาะทุเรียนลำไยต่างๆพวกพืชยืนต้นช่วงนี้มันพวกพืชต้นจะบูมอยู่แล้วกำลังจะบูม
ครับ อ่ะที่พูดถึงเรื่องไฟฟ้าแล้วเนี่ยอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าทางการเกษตรให้รัฐบาลเขาช่วยดูแลยังไง
อ๋อคือช่วงระยะนี้อยากให้มาดูแลเกี่ยวกับการไฟฟ้าการเกษตรเพื่อเรา พูดง่ายก็ ทำไงจะให้ ทางรัฐบาลปัจจุบันนี้มาเดินสายไฟฟ้าแรงสูงเพื่อเกษตรกรจะได้ใช้ไฟฟ้า สูบน้ำปั่นน้ำ ลดต้นไม้ เป็นเงาะทุเรียนลำไยหรือว่าต่างๆ เกี่ยวกับพืช ของเกษตรกรเนี่ยแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มาแต่อยากจะได้มากเลย
อยากจะได้ใช่ไหมคือว่าตอนนี้เองว่าชาวบ้านชาวเกษตรกรตรงนี้เขาก็รวมตัวกันเพื่อที่จะ ขอไฟฟ้าอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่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 อยู่ใช่อยู่ ก็ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่
นี่ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งของอดีตพนักงาน ITV ที่ ITV ปิดตัวลงเขาได้ผันชีวิตของตัวเองมาเป็นเกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมและก็ยางพารา
สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม